เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมกับช่วงเช้านี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าวลือเรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันก่อนมากันที่ข่าวแรกครับซึ่งต้องบอกว่าลือกันอย่างหนักมากในช่วงนี้กับข่าวลือร่วมกับเจ้าเนเบสกองกลางดาวรุ่งของสโมสรเบนฟิก้าวันนี้จากรายงานของทีมทอล์กสื่ออังกฤษนะครับที่ออกมาระบุว่ากองทัพปีศาจแดงเต็มใจครับและก็พร้อมจะจ่ายค่าตัวตามที่เบนฟิก้าเรียกร้องในหลัก หกสิบเอ็ด ล้านปอนด์เป็นค่าตัวของเจาเนเบสกองกลางดาวรุ่งตัวเก่งวัย สิบเก้า ปีของทัพเหยี่ยวลิสบอนโดยกับรายงานเพิ่มเติมนะครับก็อ้างว่าทางแมนยูไนเต็ดของเรานั้นมองว่าเจาเนเบสเป็นตัวแทนระยะยาวที่ดีมากของคาเซมิโร่ในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดครับหลังจากทีมงานของสโมสรคอยจับตาดูอย่างต่อเนื่องและก็มองว่ากองกลางรายนี้มีความครบเครื่องและจะเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มในแผงแดนกลางของทีมได้อย่างลงตัวเลยครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของโตโดฟิคาเจสสื่อของสเปนโดยจากรายงานที่เผยว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดของเรากำลังจับตาดูสองนักเตะของสโมสรเรอัลโซเซดัดประกอบไปด้วยมาตินซูบิเมนดี้กองกลางตัวรับและก็ทาเคฟุสะคูโบะปีกตัวเก่งชาวญี่ปุ่นโดยกับในรายของซูบิเมนดี้นั้นทางกองทัพปีศาจแดงของเราก็จับตาดูมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วครับและก็เคยสอบถามถึงโอกาสย้ายทีมของกองกลางวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้ด้วยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งว่ากันว่าค่าตัวน่าอยู่ในหลัก สี่สิบ ล้านยูโรส่วนกับในรายของทาเคฟุสะคูโบะปีกดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นนั้นในซีซั่นนี้ต้องบอกว่ากำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับและกำลังได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรทั่วยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีกองทัพปีศาจแดงอยู่ด้วยโดยกับในรายของคูโบะนั้นว่ากันว่าขึ้นอยู่กับการจากไปของเจดอนซันโชด้วยครับหากว่าแมนยูไนเต็ดสามารถปล่อยเจดอนซันโชออกจากทีมได้ในช่วงตลาดมกราคมนี้ก็มีโอกาสจะติดต่อไปยังสโมสรเรอัลโซเซดัดเพื่อดึงตัวปีกรายนี้เข้ามาแทนที่เลยครับทั้งนี้กับในเคสของซันโชนะครับว่ากันว่าในช่วงตลาดมกราคมแมนยูไนเต็ดพร้อมจะรับฟังทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาด้วยซึ่งกับตัวเลขที่ต้องการนั้นจะอยู่ในหลัก สี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่จะเป็นข้อเสนอขอยืมตัวก่อนก็ได้ครับแต่ต้องมีออปชั่นพ่วงซื้อขาดเข้ามาด้วยในหลัก สี่สิบห้า ล้านปอนด์ดังกล่าวครับมากันที่ข่าวต่อไปครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากที่ออกมาแสดงความเชื่อมั่นในฝีเท้าของราสมุส ฮอยลุนและก็มั่นใจว่าประตูแรกของกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ในลีกจะตามมาอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ครับโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงราสมุส ฮอยลุนเอาไว้ว่าผมคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลอะไรเลยนะเขายิงประตูให้เราได้แล้วในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกและในเกมทีมชาติที่ผ่านมาเขายิงให้กับทีมชาติเดนมาร์กได้ด้วยดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าประตูแรกในลีกจะตามมาอย่างแน่นอนผมไม่เคยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะอย่างในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ผ่านมาเขาอยู่ในจุดที่ดีมาก สองถึงสาม ครั้งและเกือบจะทำได้แล้วเดี๋ยวช่วงเวลาของเขาก็จะมาถึงเขาจะสามารถจบสกอร์ได้ มากันที่ข่าวต่อไปกับทัศนะของทีมเชอร์วูดกูรูจาก Sky Sports ที่ได้ออกมามองว่าในตอนนี้ราฟาเอล วารานยอดกองหลังแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสของทัพปีศาจแดงเราไม่ใช่นักเตะ world class อีกต่อไปแล้วโดยเฉพาะกับเรื่องผลงานในสนามและที่สำคัญก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงเรื่องสภาพความฟิตของเจ้าตัวทำให้ไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยทีมเชอร์วูดได้ให้ทัศนะกับเรื่องดังกล่าวว่ามีนักเตะอยู่คนหนึ่งนะที่ทำให้ผมรู้สึกรำคาญจริงๆก็คือราฟาเอล วารานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมีความรู้สึกว่าในตอนนี้เขาเริ่มนับถอยหลังกับการเป็นนักเตะระดับท็อปแล้วเขาไม่ค่อยมีความฟิตเลยและเมื่อเขามีความฟิตพร้อมกลับมาลงสนามได้แต่มันก็แค่ความฟิตระดับปานกลางเท่านั้นเราทุกคนทราบดีว่าเขาเคยมีเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนแต่ในขณะเดียวกันทุกคนก็มีความสุขที่ได้จับผิดฟอร์มการเล่นของแฮร์รี่แม็กไกวร์เช่นกันทั้งที่วารานก็ลงสนามไม่ได้คนที่ลงสนามมากกว่าคือคนที่แข็งแกร่งกว่าและนักเตะเหล่านั้นสามารถลงสนามเล่นได้ทุกสัปดาห์สำหรับราฟาเอล วารานดูเหมือนว่าจะเล่นเกมเดียวแล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปอีกสองสัปดาห์และมันก็ดูเหมือนว่าเขาเลือกเกมที่จะลงสนามได้แต่เอาตามตรงนะเมื่อเขาได้ลงสนามเขาก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มดีมากนักหรอกเอริค เทนฮากไม่ได้ตัดสินผู้เล่นอย่างเท่าเทียมกันมากนักเขาแค่จับคนลงสนามไปแล้วก็ได้แต่หวังว่าหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ของทีมจะพาทีมคว้าชัยชนะได้ในแต่ละเกม ต่อเนื่องกับทัศนะของทีมเชอร์วูดนะครับมาที่ทัศนะของเจมี่เรดแนปอีกหนึ่งกูรูของ Sky Sports กันบ้างครับในทางเรดแนปนะที่ออกมาตำหนิเหล่าแฟนบอลบางส่วนนะครับที่ออกมาเยาะเย้ยแฮร์รี่แม็กไกวร์อย่างต่อเนื่องโดยเขายืนยันว่านั่นคือเรื่องที่น่าอับอายอย่างมากครับในโลกของฟุตบอลโดยเจมี่เรดแนปนะครับได้ทัศนะถึงเรื่องดังกล่าวว่าในฐานะมืออาชีพแล้วผมคิดว่าเขาถูกแฟนบอลปฏิบัติอย่างน่าอับอายเกินไปทุกที่ที่เขาลงสนามทุกที่ที่เขาไปทั้งแฟนบอลของเขาเองแฟนบอลทีมชาติอังกฤษเขาถูกเยาะเย้ยและมันไม่ยุติธรรมต่อเขาเลยแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้แสดงเห็นในเกมนี้แล้วว่าเขาคือนักเตะคนสำคัญของทีมแน่นอนว่าเขาเคยทำผิดพลาดมาก่อนแต่ทุกคนก็ต่างเคยทำผิดพลาดมากันทั้งนั้นแต่ผมก็มองเห็นนักเตะคนอื่นๆที่เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดและก็ทำผิดพลาดทว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่โดนเศษเสี้ยวหนึ่งของสิ่งที่แม็กไกวร์ได้รับด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ทำพลาดนะมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีมันจะกลายเป็นมีมในโลกโซเชียลและทุกคนก็เริ่มพูดถึงมันซึ่งผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะคุณจะเห็นว่าเมื่อเขาได้รับโอกาสลงสนามเขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้แต่กับในตอนนี้ผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะเป็นคำตอบระยะยาวของแมนยูไนเต็ดได้หรือเปล่านะผมบอกแบบนั้นไม่ได้จริงๆเขามีฟอร์มที่ดีในช่วงหลังแต่ผมก็ยังเชื่อว่าเขาอาจจะเหมาะสมกับที่อื่นมากกว่าเขาต้องไปที่อื่นแต่ถึงนั้นแล้วไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามเขาไม่สมควรได้รับคำวิจารณ์ที่เขาได้รับมันมันเกินเลยไปมากและบางครั้งมันก็ดูน่าอับอายด้วย เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของดิโอโกดาโลกับจังหวะซัดประตูชัย สองต่อหนึ่ง พาทีมคว้า สาม แต้มได้สำเร็จในเกมลีกกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ผ่านมากันครับ นอกจากนี้กับชัยชนะดังกล่าวทางดิโอโกดาโลก็ขออุทิศชัยชนะเกมแมตช์นี้ให้กับตำนานของสโมสรอย่างเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันที่เพิ่งจากโลกนี้ไปอย่างสงบด้วยวัย แปดสิบหก ปีด้วยครับ โดยดิโอโกดาโลได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวว่ากับลูกยิงของผมในจังหวะนั้นผมเห็นว่ามือนายทวารพวกเขาน่ะเข้าใกล้เรื่อยๆแล้ว เพราะฉะนั้นบางทีเขาอาจจะเซฟได้ แต่เมื่อลูกบอลเข้าประตูไป ความรู้สึกที่ได้เห็นแฟนบอลที่อยู่หลังประตูเฉลิมฉลองกัน ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์อย่างมากต่อผมเลยล่ะ ผมอยากใช้โอกาสนี้อุทิศชัยชนะให้กับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันและก็ครอบครัวของเขา นี่คือช่วงเวลาที่น่าเศร้ามากสำหรับสโมสร แต่ผมก็คิดว่าเรามีส่วนร่วมอย่างดีที่สุดแล้วเท่าที่เราสามารถทำได้ซึ่งก็คือการคว้าชัยชนะและก็คว้าสามแต้มเพื่อมอบให้กับท่าน เราได้เห็นกันมาตลอดทั้งซีซั่นเมื่อทีมต่างๆมาเยือนที่นี่ และต้องเจอเกมที่รัดกุมและก็ยากเสมอ บรรยากาศมันน่าทึ่งมากเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาเยือนที่นี่นะตั้งแต่ลงเล่นให้กับสโมสร มันเป็นเกมที่ดีมากเลยล่ะ เป็นการจำความของฟุตบอลอังกฤษอย่างแท้จริง ผมคิดว่านี่เป็นเหตุผลที่แฟนบอลที่นี่ถึงชอบดูฟุตบอลอังกฤษกันนะ และเราต้องหาทางคว้าชัยชนะเมื่อเราเล่นกันได้ไม่ค่อยดีพอบางครั้งเราก็มีแท็กติกที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ และในครึ่งแรก เราก็ใช้เวลานานกว่าที่ควรกว่าจะตั้งเกมของเราได้ ส่วนช่วงพักครึ่งผู้จัดการทีมบอกว่าเราต้องทำอะไรบางอย่าง และผมคิดว่าเราทำได้ดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจ คือชนะไปเรื่อยๆ นี่คือมาตรฐาน จากเกมวันนี้เราต้องการ สาม แต้มต่อไป และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเกมวันอังคารนี้ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกกับการเจอกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน ผมก็ยังหวังว่าแฟนบอลจะคอยหนุนหลังเราเหมือนเช่นเดิม หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม